ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดี ต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 17 มกราคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง เราไปชมกันใบนี้ครับ ดับ10บน ดับ10บนยาวๆนะ ยังไม่หลุด ดับ1ตัวเดียวนะดับขั้นปีนะดับเฉพาะ หลัก10 10บน ดับ1เบ่งปานดับ1ตัวเดียวนะ ต่อไปครับใบนี้ บลอท่านผู้ชม เบ่งปันแนวทางบน ตัวเดียว0เบ่งปัน0เบ่งปันแนวทางล่าง4แนวทางบน0ล่าง4ท่านผู้ชม ต่อไปครับใบนี้ ครับจับคู่2สูตร จับคู่ล่าง เบ่งปัน29กับ47 42 49 72 79 42 49 72 79ก็แบ่งปันแค่4ชุดนะ4ชุด แบ่งปัน4ชุด ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับรวมชุด3ตัว110หน่วยนะ110หน่วยอดีตยาวๆ ก็ ผ่านตรองด้วยนะผ่านตรองด้วยนะท่านผู้ชมนะ ผ่านตรองด้วย เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับแบ่งปันอีกแล้วนะ หลักร้อย150หลักสิบ702แล้วก็หลักหน่วย8 1 8 1 2 8 1 2ก็แบ่งปัน110หน่วยจับชุด ท่านผู้ชม จับชุดก็จะได้27ชุดนะ178 171 172นะท่านก็ไล่ไปเนาะ ส่วนนี้ก็จาก110หน่วยนะจัดเข้าชุดก็จะได้ตามนี้ ก็เก็บหน้าจอได้นะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ต่อไป ครับผม ต่อไปครับใบนี้ ครับเด่นบน2ตัว15 15 1กับ5นะ15แบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา1กับ5อดีตก็ผ่านมาแล้วหลายครั้งนะอดีตก็ยาวๆ ไปต่อ ครับนะใบนี้ ใบนี้ครับ2ตัวล่าง จับคู่นะ สูตร2ตัวล่างจับคู่6 7 4จับคู่กับ4 6 4 7 4 8 4 6 4 7 4และก็84ท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ วันนี้ก็แบ่งปันแนวทาง วิ่ง บลอ วิ่งบลอนะ357นะ357 3ตัวนะแบ่งปัน3ตัว357ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเนาะเป็นกำลังใจกำลังเจอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ แล้วก็ยินดีด้วยยินดีด้วยเนาะท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยนะ ใบนี้ครับ ชนพล ดับหน่วยบน07ดับ0ดับ7ดับ0ดับ7นะดับ2ตัว ดับ2ตัวก็เหลือ8ตัว ท่านผู้ชม ใบนี้ครับผม ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง หลัก10บนแบบ4ตัว ผ่านไหมเอ่ยมีหลุดบ้างนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ5 6 7 8 5 6 7 8นะ4ตัว เบ่งปัน4ตัวนะ เดี๋ยวทัน หลัก10เดี๋ยวทันหลัก10ต่อไปครับผมใบนี้เสกคมวิ่งบน4ตัวเดียว4045 4045เบ่งปัน2คู่นะ เบ่งปัน2คู่ให้พิจารณาเป็นแนวทาง เสกคมเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย เด่นล่าง2ตัวยาว อดีตผ่านนะท่านผู้ชมเนาะอดีตผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ9 2 9 2 2ตัวนะแบ่งปัน2ตัวอดีตที่แล้ว14อดีตที่แล้ว14เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน92ต่อไปครับใบนี้ตัวเดียว ตัวเดียว5หลัก10หน่วยนะ10หน่วย แบ่งปัน5เดี๋ยวทันที่แล้ว0นะเดี๋ยวทันที่แล้วแบ่งปัน0ต่อไปครับผมใบนี้เด่นบนวิ่งแบบ3ตัว608 608นะ806วิ่งรอสอนอ110หน่วย อดีตยาวๆนะท่านผู้ชม เพชรบูรณ์เนาะ วันนี้ครับสูตร2ตัวล่าง เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ06 07 08 46 47 48นะ04จับคู่กับ678ก็จะได้6คู่นะได้6คู่ ท่านก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณา อีกหนึ่งแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยตัวเดียวล่าง2ตัวเดียวนะ เบ่งปันตัวเดียว2นะ เบ่งปัน2ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ หลักร้อยนะใบนี้เป็นอดีตที่แล้วเนาะหลักร้อยนะท่านผู้ชม อดีตผ่านไหมผ่านนะอดีตสรุปแล้วผ่าน ผ่าน8ผ่าน แต่ว่าชมในทันใหม่นี้ครับแบ่งปัน 89013 456หลักร้อย หลักร้อยนะ แบ่งปัน8ตัวนะแบ่งปัน8ตัวให้พิจารณา ยังไงขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ ครับ ดับบนดับล่าง ดับบนดับล่างนะ ก็เคปหน้าจอได้เนาะ97081920นะ ดับล่าง1ดับล่าง27384950นะท่าน ก็ไล่ไป นะเก็บหน้าจอนะ ท่านก็แบ่งปัน ไหลคู่ดับนะไหลคู่ดับ ก็เคปหน้าจอเอานะเพื่อมาให้เสียเวลา ต่อไปครับผมใบนี้ดับสอนอบน ดับ10หน่วยบน ก็แบ่งปัน ดับ แบบ3สูตรนะ ในทันใหม่นี้ครับ156 156นะท่านผู้ชม156เบ่งปัน3ตัวไม่ศูนย์ ต่อไปครับใบนี้ ไม่ได้ก็แบ่งปัน ครบ10หน่วย ครบ10หน่วยบน2 3 4 5 6 7 8 9ขาด0 1นะขาด0 1ขาด0แล้วก็1ต่อไปครับผมใบนี้ เพชรบูรณ์ วิ่ง2ตัว06อดีตยาวยาว อดีตยาวยาวนะ แนวทางที่แล้วก็06แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน06ต่อไปครับผมใบนี้ วิ่ง3ตัว10หน่วยล่าง3 4 6อดีตผ่านไหมนะผ่านนะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน3 4 6 3 4 6นะ3 4แล้วก็6เบ่งปัน3ตัวให้พิจารณา ใบนี้ครับ เด่นบน วิ่ง2ตัว1 3 1แล้วก็3อดีตก็ยาวๆนะท่านผู้ชม อดีตก็ผ่านยาวๆท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยเนาะท่านใดที่สอบผ่านก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคอมเมนต์ให้ทราบด้วยนะ วันนี้ครับ แบ่งปัน110หน่วย3ตัวตรงนะ อดีตผ่านไหมเอ่ย110หน่วยหลัก10หลุดไป หลัก ผ่านแค่หลักร้อยหลักหน่วย เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับหลักร้อย27หลัก10 14หลักหน่วย91นะ จับ3ตัวตรงก็จะได้8ชุด219 211 249 241 719 711 749 741 1914 4941ต่อไปครับผมใบนี้คนใต้สายด่วนคนนครศรีธรรมราช98 99 28 29 98 99 28 29 4คู่นะ ใบนี้ครับผมจับ คู่ ครบ110หน่วยนะ จับชุดนะ ผ่าน ครบอันนี้ก็ผ่าน แนวทางที่แล้วก็ผ่านครบเลยแนวทางใหม่นี้ครับ7814 7814นะ ก็แบ่งปัน4ตัวครบ110หน่วยนะ ใบนี้ครับ วิ่งล่าง ตัวเดียว4นะวิ่งล่างตัวเดียว4อดีตผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปันวิ่ง4ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ดุ่ยภรัญ 8952 9662 9772 8952 9662 9772เดี๋ยวทานชุด3ตัว0 8 9 5 9 6 6 9 7นะ ดุ่ยภรัญ เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับวินบน8ตัวอดีตผ่านแนวทางใหม่นี้ครับ4 5 6 7 8 9 0 4 5 6 7 8 9 0 1นะ8ตัวนะท่านผู้ชม8ตัวนะไอ้บะไอ้บะนะแบ่งปันให้พิจารณา ขาด2ขาด3นะขาด2ขาด3ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นล่างตัวเดียว2 2 5 2 6 2 7 5 2 6 2 7 2 กัน3 6 3 7นะ เดี๋ยวท่านเด่นล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ชุด2ตัวบน รวมแล้ว25ชุด 0 0 0 1 0 4 0 7 0 8 1 0 1 1 1 4 1 7 1 8 4 0 4 1 4 4 4 7 4 8 7 0 7 1 7 4 7 7 7 8 8 0 8 1 8 4 8 7 8 8นะท่านผู้ชม ขอบคุณอย่างมากนะข้อมูลแนวทางที่เบ่งปันนะ ใบนี้ครับ แนวทางของ พ่อชัว พ่อชัวและพ่อซอย วิ่งบน7ชุด3 7 4 7 1 7 4 7 5วิ่งล่าง0 0 4 0 5 0 9นะท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอการเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม